ถ่ายพอมาจอด
ไปไหนกันเจ้า
มาซ่อหาต้นโก่งเจ้า มันน่ะเนาะ ต้นโก่งก็คือต้นตรงนี้นะเจ้าของเจ้า มีสองยอดนะเจ้าเนาะ
ไหนวะอ๋อต้นโกงนั่นนะ โอ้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 
สวยอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ย นั่นนะคะต้นโกงนี่ขนาดเขาชมพูใช่ไหม
อะไรพริกเหรอ เขาทำอะไรอ่ะกุ้งเหรอ กุ้ง ลูกค้า
เขียวเวอร์เธออยากน่าถ่ายรูปนะ ตรงแบบทางเดินนั่นน่ะ อันนี้คือสวนส่วนตัวของใครเหรอคะ
ไอ้เจ้ย
ไปค่ะไปค่ะ คนในพื้นที่นะคะ คนนี้คือ
ว่าจะเอามาตามมาลง
ตรงนี้ใช่ไหม
ทำไปตาม
อุ้ยล่ะ เริ่มเป็น ตอนนี้เหมือนกัน
อันนี้ที่นอนของบอมเหรอคะ
ฝนก็โดนหัว
อุ้ยแต่ละทอบี้
สนุก
หัก
นี่เนาะ
อันนี้เขาเรียกหมากอะไรคะ
ครบ
ภาษาเหนือก็ตะขบ
ครบ กินได้เลยไหมอ่ะได้เลย
นะคะ เออ รีวิวนะคะ
ไม่ได้จดมาที่พ่อแต่ก็ อันนี้เราสมุนไพรของพ่อเราเอง อร่อยมันจะหวาน
เราหมดชอบเก็บไก่
ใช่ แต่ชอบที่สุดคือมะละกอน้องมดชอบ อันนี้มะละกอ คือเชอรี่อะ
เชอรี่
เออเชอรี่
เชอรี่ น้ำตรงนี้เล่นได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทดสอบให้หนูหน่อย
ท่าที่ถูกต้องอะ
อุ้ยสวยเวอร์
วันนี้น้องมดจะมาสอนว่ายน้ำนะคะ ต้องมาได้ด้วย
สวยมากสวยจริงสวยจริง
นี่ไงไอ้แก้เจ้าชู้อ่ะ อ๋อที่จริงเรามาหาแย่เจ้าชู้ค่ะ แต่บอกว่าแย่เจ้าชู้
อ่ะ อะไรนะภาษาเหนือฮ้องว่าจะได้เจ้า
ย่าก่อนเจ้า
เพราะว่า ก่อน
ภาษากลางเรียกว่าย่าเจ้าชู้นะคะ
ภาษาอีสานฮ้องว่าอย่างเจ้าพี่บอม
อ๋อ
พี่บอมเจ้า ย่าก่อนภาษาอีสานว่าอะไรเจ้า
ฮะ
ยา no ค่ะมันมีชื่อเรียกว่าหญ้าก่อน หรือหญ้าเจ้าชู้
อืม มันจะไปติดขน
นี่ไง
มันติด
เรา
มันติดหลายคนไง
มันติดนี่
มันติดหลายคนไง
เขาเอาไว้ทำอะไรคะยานี่
จากเคสของเรานะคะคุณตาบอกว่าคุณตาเอาไปต้มเพื่อลดความดันได้ค่ะ
อืม
เออ
ต้มใส่อะไรคะ
พวก ต้มกับมายาลาบค่ะกับข้าว7 เม็ดไม่รู้ทำไมต้ม7 เม็ด แต่ไปดูแล้วนะคะจากการค้นหาพบว่าต้นหญ้าเจ้าชูแล้วก็มายาลาบนะคะมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะค่ะซึ่งการขับปัสสาวะนะจะทำให้ความดันโลหิตลดลงได้ด้วยค่ะ
<laughs> อืม โอเคค่ะ
เหมือนอะไรอะฟูรักซีไมด์กับลาซิกอะ
ใช้ใช้ ใช้นักก็เจ้าเอาไปใช้ต้มนักก็
นัก นัก ก็ประมาณ ได้แต่2-3 ต้นก็ได้
อืม หามันจะขึ้น
หญ้าเจ้าชูก็กับหญ้ามายาลาบก็ขึ้นทั่วไปใช่
ขึ้นทั่วไป อืมใครพบเห็นก็เก็บมากินเด้อ
เก็มาต้มแล้วก็ต้มแล้วก็ย่างจะได้ก็เจ้า
ต้มแล้วก็กินน้ำมันเจ้า
ต้มแล้วก็ ใส่กับอย่างเจ้า
ใส่กับข้าวเจ้า
ใส่กับข้าวเจ้า7 เม็ดนะเจ้า
อืม
กับมายาลาบ
ข้าวเจ้าอะไรนะที่แบบว่าเป็นเปลือกอะไรนะไม่ปอกเปลือกนั่นน่ะกะ
อ๋อข้าวเจ้าข้าวเจ้าที่ไม่ได้สีอ่ะ
อ๋อข้าวเจ้าที่ยังไม่ได้สีก็คือข้าวเปลือก
อ๋อ ข้าวเปลือกเออ
เออ
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกนะเจ้าเนาะ
จ้ะ
เจ้าครับปัสสาวะเนาะ
<laughs>
อืม เก่งอ่ะเขาไม่รู้ได้ไงอ่ะ เออแบบเราอยากถ่ายรูปจัง
เขาก็อยากถ่ายนะ
อ่ะพอก็ จริงเลย
บ๊ายบายกล้องให้หน่อยบอลจะปิดกล้องแล้ว โอเค